ทุกท่านและสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเจนนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วนะคะ เรื่องงานเกษตรค่ะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้นะคะ เราจะเรียนอยู่หลักๆเลย 4 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ก็คือการปลูกไม้ประดับนั่นเองนะคะ เรื่องที่ 2 ก็คือประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับ เรื่องที่ 3 ก็คือเครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และสุดท้ายก็คือการปลูกไม้ดอกนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ นักเรียนรู้จักไม้ประดับชนิดใดบ้างคะที่อยู่รอบตัวของเรา ครูเจนคิดว่านักเรียนทุกคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะคะ แต่คำตอบจะถูกต้องหรือไม่ถูกนั่นเอง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ คำว่าไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกจะหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอก มีดอกสวยงาม มีทั้งไม้ยืนต้นใหญ่ ไม้พุ่ม และไม้ล้มลุกนั่นเองนะคะ ไม้ดอกที่มีอายุสั้น บางชนิดมีอายุเพียง 1 ฤดูกาลนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ดาวกระจาย เบญจมาศ บานชื่น บานไม่รู้โรย คุณนายตื่นสายนั่นเองนะคะ ส่วนไม้ดอกประเภทยืนต้น พวกนี้จะมีอายุที่ยืนยาวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น จำปี ลีลาวดี เฟื่องฟ้า หางนกยุง ราชพฤกษ์ หรือว่าดอกคูณนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเด็กๆมารู้จักความหมายของไม้ประดับกันบ้างนะคะ ในส่วนของไม้ประดับจะหมายถึงพืชที่ปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่าง รูปทรง สีสัน จากลำต้นและใบ มีความสวยงาม ยกตัวอย่างเช่น พลูด่าง สาวน้อยปะแป้ง สับปะรดสี บอนสีนะคะ ซึ่งไม้ประดับนะคะ จะมีดอกหรือไม่มีดอกก็ได้นะคะ แต่นิยมปลูกไว้เพื่อความสวยงาม จะมีสีสันสวยงามนั่นเองนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับเป็นพืชที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ นิยมปลูกทั้งในภาชนะและปลูกในแปลง ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไปตามอาคารบ้านเรือน หรือสวนสาธารณะนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับกันนะคะ 1 เลย สร้างความสดชื่นให้แก่ผู้อาศัยในบริเวณบ้าน หรือบริเวณที่พักอาศัยนั่นเองนะคะ 2. ไม้ประดับตกแต่งอาคารสถานที่ 3. ใช้ในงานพิธีและโอกาสต่างๆ เช่น งานแต่งงาน งานไหว้ครู หรือรวมไปถึงงานศพนั่นเองนะคะ 4. ใช้เพิ่มสีสันให้อาหารและเครื่องดื่ม 5. ใช้เป็นยารักษาโรค 6. ใช้เป็นของขวัญของที่ระลึก 7. สร้างอาชีพเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับ ต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องมือ และอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ 1 เลยก็คือบัวรดน้ำซึ่งบัวรดน้ำนะคะจะทำมาจากโลหะหรือพลาสติก เหมาะสำหรับใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก ต้นอ่อนหรือต้นกล้านะคะ 2 เลยการใช้งานนะคะ จะใช้เติมน้ำใส่บัวรดน้ำในปริมาณที่ตนเองสามารถยกได้ แล้วจับที่หูหิ้วรดน้ำต้นไม้ โดยใช้ปลายฝักห่างจากต้นไม้ประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ สำหรับวิธีการเก็บรักษานะคะ เราควรหลังจากใช้งานทุกครั้งนะคะ เราจะต้องเทน้ำออกให้หมด แล้วล้างให้เรียบร้อย โดยคว่ำหรือแขวนไว้เป็นระเบียบนั่นเองนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชนิดที่2นะคะ ก็คือถังน้ำนั่นเอง ถังน้ำเรามีทั้งชนิดที่ทำด้วยสังกะสีและพลาสติก ประโยชน์ก็คือเราจะใช้ในการตักน้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้สำหรับต้นไม้ที่โตแล้วและมีความแข็งแรงแล้วนะคะ ส่วนวิธีการเก็บรักษาเมื่อเราใช้แล้วเราก็ควรที่จะล้างทำความสะอาด คว่ำให้แห้งแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ชนิดที่3นะคะ ก็คือสายยาง สายยางนะคะ เราควรใช้สายยางที่มีหัวฉีด ซึ่งสามารถปรับระดับความแรงของน้ำได้นะคะ ต่อปลายสายยางเข้ากับก๊อกน้ำถือปลายด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ฉีดรดน้ำต้นไม้ โดยให้น้ำที่ไหลออกมามีลักษณะคล้ายกับฝนตก หรือคล้ายกับการใช้บัวรดน้ำนั่นเองนะคะ สำหรับวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็หลังจากที่เราใช้งานเสร็จทุกครั้ง เราจะต้องม้วนเก็บให้เรียบร้อย ไม่ควรวางไว้กลางแจ้งหรือถูกแสงแดด เพราะจะทำให้สายยางเสื่อมคุณภาพและใช้งานได้ไม่ดีนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเสียมนะคะสำหรับเสียมโดยทั่วไปแล้ว จะทำมาจากโลหะ แล้วด้ามที่ใช้ถือก็จะทำมาจากไม้หรือโลหะก็ได้นะคะสำหรับการใช้งานก็คือใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆ หรือใช้พรวนดิน ให้เป็นก้อนๆและพรวนดินรอบๆโคนของต้นไม้นั่นเองนะคะสำหรับวิธีการเก็บรักษาก็ง่ายๆค่ะ หลังจากที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็จะต้องล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันป้องกันสนิม ในส่วนที่เป็นโลหะนะคะ ถ้าด้ามหลวมหรือชำรุดเราจะต้องซ่อมแซมให้ด้ามกระชับแน่นสนิท ถ้าเกิดการบิดงอหรือบิ่นให้ใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ สำหรับอุปกรณ์ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นจอบนะคะ ซึ่งจอบส่วนมากก็จะทำมาจากโลหะนะคะ ในส่วนของด้ามก็จะทำด้วยไม้หรือโลหะเช่นกันนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ จอบเราก็จะใช้สำหรับขุดดินที่มีความแข็งแรงและเหนียว ใช้ขุดพลิกคว่ำหน้าดิน หรือยกล่องแปลงปลูกพืชนั่นเองนะคะสำหรับการเก็บรักษาหลังจากที่เราใช้งานทุกครั้ง เราจะต้องล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะนะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าหากว่าด้ามหลวมหรือชำรุดเราจะต้องซ่อมแซมให้ด้ามกระชับและแน่นสนิทนะคะ ถ้าบิดงอหรือบิ่นก็ควรใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในงานเกษตรนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ